สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้วมื้อนี้มีพาเบิ่งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาถูกๆกันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดนอกจากหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง MU-X อยู่พี่น้องบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้จ้าและตอนนี้นอกจากบีมอยู่กับคันนี้เลย Isuzu MU-X รุ่น 3.0 DVD รถปี 2014 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวจ้าเลขไมล์ใช้งานไปแค่100,000อีก 3,000 กิโล ผู้ใดสนใจพี่น้องมื้อนี้บีมมีราคาพิเศษมาให้จ้าจากราคาปกติหน้าป้าย 608,000 บาท มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 568,000 บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามากันเลยจ้า TSIKS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนอกจากบีฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้ามาจากมินิภาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากกระใส่เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องตกแต่งเป็นตัวโครเมียม ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์จ้ะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ DDI VGS Turbo มาแล้วเรียบร้อยจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแมวมาแน่นอนจ้า100%สติกเกอร์แผ่นเพจคันด้านหน้าหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันจ้ะพี่น้องฝั่งนี้บ่มีห้อยบุบเรือห้อยลักยิ้มมาเลยจ้าและซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้องหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขบ่มีห้อยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขมาเลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีดำบีมบอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานคันนี้มีมาน้อยอีหลีจ้ามีแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้าและเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้มีระบบนำทาง navigator มาให้นำจ้ามีกล่องมองถอยหลังและคันนี้ได้เป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้จ้าพี่น้องตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาน้อยอีหลีจ้าสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันด้านท้ายคันนี้พี่น้องไฟท้ายสภาพสวยๆจ้ะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวด้านบนคันนี้มาพร้อมกับตัวราวหลังคาแล้วก็มาพร้อมกับตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามจ้ะและคันนี้อย่างที่บีมบอกว่ามีกล่องมองถอยหลังมาให้พร้อมคันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งมีมาให้รอบคันเลยจ้ะพี่น้องได้เป็นตัวท็อปขับ2และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้องโครงสร้างตัวรถด้านท้ายหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไขเนาะจ้ะบ่มีห้อยสาดสีพ่นสี และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องพรมเพดานพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบน้ำหรือว่าคราบยัน มีจอกลางมาให้แล้วก็มีแอร์ราวมาให้ทั้งหมด 3 แถวตอนเบาะต่อย3เบาะซ้ายก็สามารถพับเรียบล่างลงไปได้จ้าเบาะต่อย2ก็สามารถพับลงไปได้อีก และสีตัวรถฝั่งคนขับพี่น้องสีสวยเสมอรอบคัน คันนี้พี่น้องมีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถมาให้สองฝั่งคู่หน้ากันเลยจ้าและระบบไฟฟ้าคันนี้มีมาให้รอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันจ้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้รับสายวางสายได้ มีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด8ทิศทางกันเลยจ้าบอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้ออปชั่นแล้วก็มีมาให้จัดเต็มพี่น้องผู้ใดสนใจบอกเลยว่าอย่ารอสายดีจ้าแล้วมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ 608,000 บาทมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 568,000 บาท และสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบิ่งเฮาทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้มีแต่ขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า